ผมศักดิ์ณรงค์หัสคุณนะครับ ปัญหาของที่นี่
ครับ
น้ำท่วมประมาณหัวเข่าครับ ท่วม 8 วัน 8 คืนระยะสั้นๆ 3 วันตายบ้าง มีรอยแผลสุดท้ายโรคเข้ามหาศาลครับการจัดการการที่ปรับปรุงสภาพดินใช้คู่หูครับอย่างง่ายๆ2ซอง2ขวด
ครับ
ต่อน้ำ 1,000 ลิตร แล้วก็บวกยาราไปด้วยแต่ก่อนเนี่ยมันจะเหลืองมากแล้วมาฟื้นฟูจนกระทั่งเขารัดตอนนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว
ครับ ก็เรียกว่ากลับฟื้นคืนชีพมายังไม่พอยังออกลูกออกผลด้วยนะครับ
ดิฉันชื่อนางทองสุกวิค่ะ ดิฉันใช้ดีหรือไม่ใช้ดียังไม่ตัดสินใจ แต่พอเราได้ใช้แล้วฉีดดอกเล็กๆเราก็สังเกตของเราเรื่อยๆทุเรียนที่เราฉีดปีที่แล้วเราฉีดยังไงและปีนี้เราฉีดยังไง ปีนี้เราฉีดคู่หูไปทุเรียนเราติดดีมากเลยนะคะ ดีแล้วรัดอ่อนก็ไม่หลุดร่วงเลย ติดดีดอกไม่ไหวค่ะ ไว้เต็มต้นนะมันหลุดแต่นี่มันก็หลุดบ้างเหมือนกันแต่น้อย
รัดอ่อนลูกไม่ร่วง
ค่ะ
นายเรืองศิลป์นากาครับ ชื่อเล่นชื่อโอเลี้ยงครับแต่ปลายปีที่แล้วครับเขาแนะนำคู่หูประจันนะผมรู้มานานแล้วนะแต่ผมก็ไม่กล้าเพราะว่าเห็นก็มันเป็นชีวภาพเป็นอินทรีย์ไม่มีสารเคมีมีอะไรเงี้ยเปิดใจลองใช้ดูพอใช้ได้ประมาณสัก2-3 ชุดนั่นแหละใบมันออกอาการมันขึ้นเงาขึ้นใบใหญ่ก็เลยสั่งใช้ตลอดปกติมันไปแล้วผมพ่นทั้งดินทั้งอะไรช่วยเพราะผมเอาลูกไว้
ดังนั้นนี่ก็หมายความว่าตัวนี้ฟื้นตื่นขึ้นมาเลย
ใช่
และยังให้ผลอีกนะ
ชื่อต่อครับชื่อจริงชื่อนพดลปัญญูครับผมเป็นโรคไฟทอปเทอร่าครับเป็นทางแปลงเลยครับตอนนั้นโทรมครับโรคเข้าเลยครับจะเป็นแปลงนั้นที่ปลูกใหม่ครับจะมีปลูกแซมเต็มเลยครับก็คือตายไปเยอะมาก
แทนที่ปัจจุบันจะอายุ 10 ปีก็ล้มหายตายจากกันไปก่อน
เราก็บำรุงต่อจากไอ้ที่มันเสียหายนะครับเราก็ใช้คู่หูต้นอื่นมันก็ไม่ลามติดโรคมันเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะครับใบมันดีขึ้นจากโทรมๆมันก็ดีขึ้น
ชื่อปาโมดบุญราศีครับชื่อเล่นเขาเรียกกันป๋าตอง
แทนที่จะดูเรื่องดอกเขาไปดูเรื่องว่าสิ่งที่เห็นคือใบสวยงามผลติดดีรูปทรงก็ดี
ตัวเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับสวนพี่นะเลยแนะนำให้พี่ก็ลองใช้
สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยความเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นคืออะไรครับ
มีใบแตกมันก็ไม่เคยร่วงปีที่แล้วมันร่วงเพราะตอนนี้เห็นมันร่วงเท่าไหร่ก็มีมันก็มีร่วงแต่มันร่วงน้อย
คือแพงถ้ายังไม่รู้จักกันจริงถ้าไม่รู้จักกันจริงแล้วก็กลายเป็นราคาที่เรียกว่าลดต้นทุนอย่างมหาศาล
สวัสดีค่ะ นางสมหมายชินตันค่ะเจ้าของสวน
เรียกว่าโทรมไปเจริญเติบโตใบเหลืองให้ตาย
ต้นเหลืองต้นโทรมแล้วก็คุยกับแฟนว่าจะถอนทิ้งแล้วมาเจอหลานหลานแนะนำว่าจะให้ใช้คู่หู3 วันก็มาดูอีกคนที่เหลืองมันก็ใบมันเปลี่ยน
เขาถอดใจอยากจะถอนทิ้งแล้วครั้งแรกแต่คู่หูของเราเนี่ยเพียงแค่เปิดใจแล้วเข้ามาสามารถรับเข้ามาดูแลจากที่จะถอนทิ้งกลายเป็นปลูกเพิ่มครับ
ชื่อกนกรัตน์เสมวิไลค่ะชื่อเล่นชื่อหน่อยค่ะ
ปีนี้เมื่อเธอใช้ครบสูตรเลยทั้งหญิงเกษตรคู่หูมหัศจรรย์เธอบอกว่าแค่ตัดมีดแรกก็รู้อยู่แล้วว่าปีนี้10 อันเห็นครับ
คือเมื่อก่อนนะคะที่เข้ามาดูเนี่ยส่วนของพี่หน่อยเขาใบไม่ค่อยดีเราก็เลยแนะนำให้ใช้ชุดคู่หูเวอร์แพลนบำรุงใบต่อมาก็เอาหญิงเกษตรเข้ามาฟื้นฟูอีกใบก็ดีขึ้น
ก็โทรมใบมันไม่ค่อยจะเขียวใบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่เชื่อค่ะพอเราใช้แล้วเราเห็นผลเราก็เชื่อค่ะมันดีขึ้นนะคะแล้วออกดอกก็อวบใหญ่ค่ะ
ค่ะฉันคมคายค่ะประตังถาโตอยู่เราอยากท้าพิสูจน์ว่าอาหารเสริมพืชที่เราใช้อยู่จะดีแค่ไหนคนผ่านไปผ่านมาเขาว่าทำไมทุเรียนสวยนะใช้อะไรบอกใช้คู่หูของเรานี่แหละภูมิใจอ่ะประทับใจในคู่หูมหัศจรรย์ของเรามากเลยอ่ะแบบมันดีจริงๆ บอกเลยว่ามันดี
ชื่อเจริญผู้เดียว ชื่อเล่นชื่อน้อยค่ะ
ปีที่ 2 ที่เธอใช้สามเกลอเต็มเซตเธอบอกว่าปีนี้ผลผลิตดี
ปีที่แล้วเนี่ยพี่น้อยเขาใช้ช่วงลูกทีนี้ก็เกิดปัญหารัดใบอ่อนเอาตัวคู่หูเวิลด์แพลนท์เราไปช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นเข้ามาแนะนำให้พี่น้อยใช้ในช่วงของฟื้นฟูต้นหลังตัดแล้วก็ทำใบ
ปีนี้คาดว่าการเก็บผลผลิตน่าจะได้สักกี่ตันกันเนี่ย
เกินจาก 12 ตัน
ตอน 7 ปีก่อนหน้านั้นใช้ไปกี่แสนกี่บาทกันครับ
ก็เป็นแสนขึ้นถึง 200,000
เฉลิมเชื้อพบครับมีชื่อเล่นว่าซอครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดเนี่ยจะเป็นไม้กวาดพอใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรไปแล้วมันดีแล้วผมก็ฉีดไดโรซานไปช่วยใบแตกใบดีใบเข้มเขียวดีครับ
ตอนแรกลุงใบก็ไม่ค่อยดีพอฉีดเวอร์แพนไปแล้วใบเขียวเข้มดี
เนี่ยพอฉีดไปแล้วต้นเนื้อมันรัดดีครับผมใช้ประมาณตอนนั้นกำลังออกดอกเลยเมื่อก่อนเนี่ยรอบต้นเลยเนี่ยแผลรอบต้นเลยครับ
ต้นจะเยิ้มพอฉีดไปแล้วต้นไม่เยิ้ม
ต้นแห้งไม่มีเยิ้มเลยนะครับ
คือทิพเนตรรัตนาธรรมค่ะเต็งค่ะ
มันรัดใบอ่อนผิดปกติคือแตกทุกยอดแตกทุกกิ่งแตกทุกต้นก็ให้พี่ติ่งลองทำดูซึ่งตอนพี่ติ่งได้ใช้อัตราที่เพิ่มขึ้นร่วมกับแมกนีเซียมไปหลังจากนั้นก็ใช้คู่หูอย่างเดียวไม่ได้เพิ่มตัวอื่นในการเลี้ยงแบบ
ช่วงปีแรกทำได้แค่ประมาณ40ค่ะ
120 ต้นมาแค่40 ต้น
40 ต้นปีนี้ประมาณอยู่ประมาณ60
เพิ่มขึ้นมา60 ต้นที่ให้ผลผลิตนะครับ
ชื่อนรงค์สาธาราลัยครับปืนครับ
ช่วงแรกๆมีทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ก็อยากให้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้ค่ะอาจารย์
แต่ก็ยังไม่มั่นใจแล้วก็นำมาใช้กับทุเรียนเลยคือได้กระดุมได้น้ำหนักรวมของหมอนเนี่ยมันเป็นที่น่าพอใจได้น้ำหนักรวมที่เพิ่มขึ้นความหนักเฉลี่ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าก่อนๆน้ำสวยขึ้นเนื้อในมันสวยอะใช้มาตลอด
เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ
รู้สึกว่าใบเขาจะดีกว่าแปลงอื่นๆเลย
ชื่อสีนวลแดงตนุค่ะ
สีนวลแดงตนุนะครับมีจำนวนทั้งหมด 7,000 กว่าต้นแล้วได้ 7,000 กว่าต้นเธอใช้3เกลอเวอร์แพนอย่างจริงจังเมื่อเธอใช้แล้วพิสูจน์ได้ว่าเธอนั้นตัดทุเรียนแก่ที่เหมาะสมกับการนำไปจำหน่าย
มันไม่ต้องไปใช้อะไรเยอะแต่ช่วงเราเร่งใบให้มันแก่ทันการออกดอกเราก็ใช้2ชุดต่อพันลิตรเพิ่งใช้ครบปีพอดีเลยปีที่แล้วเราก็เริ่มลองใช้ดูบ้างแต่ไม่ได้จริงจังแต่พอปีนี้ลองใช้เต็มปีเลยคือเราไม่ได้ทำสารและไม่ได้ทำอะไรเขาสมบูรณ์แล้วเขาก็ออกมาเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะให้เขาเป็นปีนี้เขามาเราก็เลยลองทำดูใช้คู่หูเวอร์แพนเนี่ยส่วนมากก็ใบเขาจะอยู่ในเกรดนี้ถือว่าดีนะคะปีนี้ผลกระทบภัยแล้งมันทำให้ทุเรียนไม่ค่อยมีน้ำหนักแต่ของเราก็ผ่านฉลุยเนื้อเนียนกิ๊บทุกลูกเนื้อไม่เป็นเตาเผาเนื้อไม่เป็นด่างอย่างเช่นชะนีทุกคนก็เป็นเตาเผาหมดเลยแต่เนื้อของเราโอเคของเราไม่มีปัญหาตรงนี้เลย